สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ทีม Gym Escape นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คุณแม่ด้วยเด้อโอเค ความสนุกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเย้ตอนนี้เหมือนว่าเราจะอยู่ในเอออะไรเนี่ย ห้องออกกำลังกายนะคะ หรือเรียกว่าจิมนั่นเองเนาะ เจ วาย เอ็ม จิมแปลว่าสถานที่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าโรงออกกำลังกายนั่นเอง โอเค โอ้ คนนี้เป็นผู้คุมเหรอ เหมือนจะแขนด้วนไปข้างหนึ่งด้วยนะคะ น่าสงสารจังเลย อันนี้ก็คือตารางนะเนี่ย อะไรเดี๋ยวทำไมตารางโหดจังเลย ตารางโหดมากนะคะ โอเค ไป ไปกันเถอะ โอเค hint H I N T hint แปลว่าคำบอกใบ้นะคะ Ask a friend to stand on this button นะคะ แปลว่าเราต้องถามเพื่อนด้วยนะคะ ว่ายืนตรงนี้ได้ไหม กดปุ่มให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเปิดประตูให้เราเองนะคะ โอเค น้องกรณ์ก็คือกดให้ปุ่มให้แม่แล้วเนาะ โอเคอ่ะมีคำว่า punch ด้วยนะคะ P U N C H punch แปลว่าทุบกำแพงเนาะ ทุบนะคะ ทุบกำปั้นนะคะ หรือแปลว่าชกก็ได้เนาะ เรียบร้อยแล้ว โอเค ต้องเออ แป๊บนึงนะ กดสีส้มให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ ขอโทษ แม่ลืมดูสื่อดิ ขอโทษเด้อ โอเค ต้องมาสีเขียวต่อเนาะ แม่มึนๆหน่อยนะคะเนี่ย เรียบร้อยเลย อ้าว โดดเลยนะคะ ด่านนี้จะเป็นด่านทีมเวิร์กเนาะ ดังนั้นเราจะเล่นแบบมาคนเดียวไม่ได้นะคะ โอเค นี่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 อย่าลืมเก็บอันนี้ด้วยนะ มันเป็นดัมเบลทองนะคะ โอ้ย ทำไมรีบจังเลย แหม ไม่รอก่อนเลยนะเนี่ย ดูสิ หล่นลงไปในน้ำเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว แม่กดให้ก่อนแล้วกันไป น้องกรไปก่อน น้องกรไปก่อนเลย โอเค สลับสีด้วยนะคะ เพราะว่าข้างหน้าจะไม่เหมือนกันเนาะ ต้องใช้สายตาดูดีๆเลย แล้วก็กลับมาสีฟ้าเหมือนเดิม โอเค สีฟ้าต่อนะคะ แล้วก็สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเขียว แล้วก็อันสุดท้ายสีฟ้านะคะ โอเค ไปยังไงต่อเนี่ย อ้า ทำไมอ่ะ กดสีนี้ให้ก่อนได้ไหม เธอรอฉันก่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันมาช่วยนะ โอเคนะคะ แล้วก็สีฟ้าสุดท้าย โอเค โอ้ย หล่นลงไปเลยเบคอนน้อย เบคอนหล่นลงไปเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว เอาไปไหนอะ เอาไปไหน อ่ะ แล้วไม่มีคนคนกดสีฟ้านะคะเนี่ย เออ น้องกรณ์กดสีเขียวหน่อยลูก น้องกรณ์กดสีเขียวหน่อย เออ กดสีเขียวให้เขาหน่อยค่ะ หนูมากดตรงนี้สิลูก หนูไปไหน อ๋อ ไปเอาไว้นั่นเหรอ ดัมเบลทองเหรอ กดสีเขียวลูก กดสีเขียวช่วยเขาหน่อย เขารออยู่ โอ้ย ตายเลย มาเร็วๆ พวกเธอ เขายังมาไม่หมดเลยนะคะ ถ้าไม่มาเนี่ยจะมันจะไม่มีคนกดให้เราเด้อ เพราะว่าด่านต่อไปมันต้องเป็นคู่เป็นคู่นะคะ น่ะ ไปอีกแล้ว ช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนู้นนะคะมันต้องสองคนเนาะ โอเค เนี่ยแหละ ความสามัคคีคือพลังนะคะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  มีคนออกกำลังกายน่ากลัวแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย ดูซิ หรือว่าคนเมื่อกี้ที่แขนด้วน สัญลักษณ์นั้นเหมือนเลย อุ้ย ว้า มันตามมาแล้ว ช่วยด้วย โอ้ยรีบไปดีกว่า อุ้ยมันตามมาแล้ว โอ้ประตูมันปิดด้วยนะเนี่ยเธอ มาแล้วแล้ว อ้าวไม่ได้เปิดประตู น้องกรณ์ตายในวันที่ดื้อแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวแม่รอให้น้องเบคอนไปก่อนเนาะ โอ้ตายแล้วชื่อเวนเนสเดย์เหรอ เวนสเดย์นะคะ โอเค เดี๋ยวรอฉันด้วย แม่หวังว่าน้องจะมาได้นะคะ น้องกรณ์น่ะ มายัง ให้เขาขึ้นไปก่อนนะคะ แม่รอน้องกรณ์ก่อนเนาะ น้องกรณ์มายัง กดตุ่ม กดตุ่มแดงก่อนนะคะ แล้วประตูจะเปิด น้องมาได้หรือเปล่าเนี่ย อ้าว คนนั้นเข้าไปแล้วเหรอ งั้นต้องรอทางนู้นนะคะ มาเดี๋ยวเรากดให้มา มาได้หรือเปล่า เพราะรอเพื่อนกันอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันตกไปคนนึง มาได้ยังเอ่ย เหมือนหายไปเลยน้องกรณ์น่ะ ยังอยู่ไหมเนี่ย แล้วก็บอกว่าแม่ช่วยด้วย แม่ช่วยด้วย อ้าว น้องกรณ์ออกไปแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ อ้าว แล้วเธอจะไปทำไม เธอก็ต้องเสียสละให้ฉันไปก่อนสิ น้องเบลล่า คือจะบอกว่าต่อให้เราอะ คือเราออกไปด่านอื่นน่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเพื่อนไปด้วย เราก็คือจบเลย น้องกรณ์หลุดนะคะ แม่ไม่สามารถไปช่วยถึงทางนู้นใหม่ได้เนาะ โอเค เนี่ย เราต้องรวมพลังกันแล้ว ใช้สีฟ้าเลย เดี๋ยวขยายหน่อย เธอต้องเอาสีแดงมา ถูกแล้ว มาโหลด โอเค โอเค อ้าว โหลดเลย แม่ต้องไปช่วยใหม่นะคะ โอเค คนนี้เขาจะโดดชิดไปไหนเนี่ย เขาจะชิดไปขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค หวังว่าเธอจะขึ้นมาได้นะ ฉันขอกดสีแดง โอเค มันต้องกดสลับกันนะคะ ถ้าเราไม่มีคนมาด้วยเนี่ยก็คือผ่านไม่ได้เลย โอเค มาโหลด ตอนนี้เรา โอเค เธอต้องกดสีเขียวให้ฉันก่อนนะ โอเค เอ้า หล่นไปไหนแล้วอลิส คนที่ชื่ออลิสคนนั้นหล่นไปแล้วนะคะอ้า หล่นไปพร้อมกันเลย อุ้ยใครอะใส่ชุดผีสีขาวมาด้วยเซซิล อ้าว แล้วเธอรีบโดดทำไมเนี่ย อลิสมาใหม่นะ อลิส อลิสโดดลงไปตรงนู้นนะ สีชมพูอ่ะ มีคนใส่ชุดผีมาด้วย ไม่มีคนช่วยเหรอ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปช่วยแล้วกัน โอเค มา ไปไหนอะ มาสิ นี่ทางนี้ ทางนี้ เขาไปไหน คนนั้นก็น่าจะมากับอลิสนะคะ เซเซลเนี่ยน่าจะมา มาจาก มากับอลิสเนาะ ส่วนแม่ก็มากับน้องกรณ์นะคะ แต่น้องกรณ์ก็คือไปก่อนนะคะ ออกจากเกมไปก่อนแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเนาะ น่าจะบั๊กหรือเปล่า โอเค ให้เขาช่วยกันเองนะคะ วันนี้แม่แต่งตัวเป็นลุคอมวยมากๆเลย มีคนแอดมาด้วย มาได้เลย กามาก่อนนะ เพราะว่าทางนู้นมัน อ้ายหล่น โดดเร็วไปหน่อย แย่เลย โอ้ย ไม่ถึง อึ๊บ นี่เขาว่าต้องโดดทางเหลี่ยมทางนี้ โอเค ถ้ากดให้ฉันก่อนได้ไหม โอเค มาเลย น้ำขึ้นด้วยอะสิเด็กๆ มันมีน้ำขึ้นน้ำลงด้วยเหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เธอกดสีฟ้าสิ ฉันจะได้ไปก่อน แล้วแบบ ยืน ยืนแบบนะ ยืนแบบเพื่อนแบบบาดเลือดแค้นนะคะ ยืนครึ่งเท้าเนาะอย่างเงี้ย แล้วถ้าปุ่มมันล็อกก็ทำยังไง แล้วเธอไม่มาล่ะ มาซื้อ อืม อลิสกับเซเซลกำลังมานะคะ โอเค ฉันขอไปก่อนนะ ถึงแล้ว โอเค ตามมาเด้อ อ้าว ไปไหน ไม่ แล้วจะจะไปต่อยังไงอะเนี่ย มันจะจบเกมแล้วด้วย ตายแล้ว แย่เลยอะมันไม่มีคนช่วยเลยด้วย แล้วเข้ามากันสองคนซะด้วย ไหนดูซิแม่ยังดูซิว่าน้องกรณ์ไม่อยู่แล้ว น้องกรณ์ไปไหนวะเนี่ย เออ น้องกรณ์ไม่มาเล่นกับแม่ เข้าเข้าออกออกนะคะ เออ แล้วคืออะไรเล่นเล่นอยู่ ชวนไปเล่นบรูคแฮฟเว่นคืออะไรก่อน เฮล ช่วยด้วย เนี่ยภารกิจอันนู้นน่ะเราจะต้อง เราจะต้องอันนี้นะคะ แบบว่าเราต้องใช้สองคนนะคะ เพื่อทำ challenge นี้เนาะ ซึ่งมัน มันไม่มีอะเด้อ แล้วใครจะช่วยแม่ได้นะ แล้วสองคนนั้นก็ออกไปเล่นอะไรอ่ะ สองคนนั้นก็ออกไปเล่นอะไรอ่ะ ออกไปเล่น บรูคแฮฟเว่นแล้วนะคะ โอ้ยภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะเนี่ย ตายแล้วไม่มีคนมาด้วยเลยอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ แม่ รู้สึกว่า เออ พอเราไม่มีคนมาด้วยเราก็ไปต่อไม่ได้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวแม่จะมาเล่นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ